หมั่นโถวใบเตยนุ่มๆ หอมๆ หมั่นโถวสูตรนี้นุ่มมากๆ นุ่มข้ามวันเลยค่ะ แล้วอร่อยตะโกนเลย เป็นสูตรที่ทำง่ายที่สุดแล้วค่ะ มือใหม่ไม่เคยทำมาก่อนก็ทำได้ ไปทำกันค่ะ กะทิ 120 ml กะทินำไปอุ่นก่อนนะคะ ให้เขาอุ่นๆนะ ความอุ่นที่ใช้ได้ใช้นิ้วจิ้มลงไปนับ 1-5 ถ้าเป็นความร้อนที่เราทนได้ก็คือใช้ได้ค่ะ น้ำตาลทราย 90 กรัม ยีสต์แห้งหวาน 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ เราจะแช่ทิ้งไว้ 10 นาทีนะคะ เพื่อเช็คว่ายีสต์ของเรายังมีประสิทธิภาพที่ดีอยู่หรือเปล่านะ แช่ไว้ก่อน 10 นาทีค่ะ น้ำเปล่า 100 ml วันนี้เบลใช้เป็นใบเตยผงนะคะ เบลใช้เป็นยี่ห้อกวีนนะ ใช้ใบเตยผงทั้งหมด 2 ช้อนชาครึ่งค่ะ เราจะนำมาละลายก่อนนะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน ยีสต์ของเราที่แช่ไว้นะคะ ขึ้นฟูสวยแบบนี้เป็นยีสต์ที่ใช้ได้ ถ้าเขาไม่ขึ้นฟูสวยแบบนี้เขาใช้ไม่ได้นะคะ ไปผสมแป้งกัน แป้งสาลีบัวแดง 400 กรัม เกลือป่น ครึ่งช้อนชา ผงฟู 1 ช้อนชา ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำใบเตยที่ละลายไว้แล้วค่ะ ลงไปได้เลย แล้วก็ยีสต์กับกะทินะคะ ที่เราผสมไว้ค่ะ ลงไปได้เลย ใช้มือนวดให้เข้ากันค่ะ แรกๆที่เรานวดนะคะ จะติดมือเป็นปกตินะ สักพักก็จะล่อนออกไปเองค่ะ เราจะนวดจนกว่าแป้งผงทั้งหมดจะหายไปนะคะ พอแป้งผงหายไปแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อแป้งที่ใช้ได้ค่ะ ใส่น้ำมันรำข้าวลงไป 50 กรัม แล้วก็นวดให้เข้ากันค่ะ นวดให้น้ำมันรำข้าวนะคะ ซึมเข้าไปในเนื้อแป้งเลยนะ นำไปนวดบนพื้นแข็งๆแบบนี้จะนวดง่ายกว่าในชามผสมนะคะ ใช้เวลานวดไม่นานค่ะ ประมาณ 4-5 นาที เนื้อแป้งเนียนเข้ากันและไม่ติดมือก็เป็นเนื้อแป้งที่ใช้ได้แล้วค่ะ พอเสร็จแล้วก็คลึงเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นำใส่ชามผสมใบเดิมค่ะ เวลานวดเนี่ยไม่นานเลยนะคะ รวมๆทั้งหมดไม่เกิน 5 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็หาอะไรมาปิดมาคลุมไว้นะคะ พักแป้งไว้นอกตู้เย็น 1 ชั่วโมงค่ะ พอเราพักแป้งเสร็จแล้วนะคะ ก็นำแป้งของเรามาขึ้นรูปได้เลยค่ะ แล้วก็นำก้อนแป้งนะคะ ออกมาไล่ลมก่อนนะ สัก 1-2 นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มาตัดแบ่งได้เลยค่ะ เบลทำลูกละ 60 กรัมนะคะ ขนาดของลูกเนี่ยก็แล้วแต่เราเลยนะ ลูกเล็กลูกใหญ่อันนี้เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ พอเราแบ่งเสร็จแล้วก็นำมาขึ้นรูปได้เลยค่ะ คลึงเป็นลูกกลมๆนะคะ ลักษณะของลูกหมั่นโถวอันนี้แล้วแต่เราเลยนะ ชอบลูกแบบไหนก็ทำได้เลยนะคะ ส่วนกระดาษรองนะคะ เบลใช้เป็นกระทงกระดาษอบขนมนะคะ คลึงค่ะ คลึงเป็นลูกกลมๆแบบนี้ แล้วก็นำไปคลึงที่พื้นค่ะ เขาจะได้กลมมากขึ้น แล้วก็นำใส่กระดาษรองค่ะ เอาไปพักไว้ในซึ้งนึ่ง นำมาขึ้นรูปแบบนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็นำไปคลึงที่พื้นค่ะ พื้นแข็งๆเนี่ยจะขึ้นรูปได้ง่ายมากๆ พอได้ลูกกลมๆแล้วก็นำใส่กระดาษรองค่ะ แล้วก็พักไว้ในซึ้งนึ่ง พอเราขึ้นรูปหมดแล้วนะคะ ก็นำหมั่นโถวพักไว้ในซึ้งนึ่งแบบนี้ก่อนนะคะ สัก 30 นาทีค่ะ ก่อนนำไปนึ่ง พอเราพักหมั่นโถวในซึ้งนึ่งครบ 30 นาทีแล้วก็ไปเตรียมนึ่งกันค่ะ น้ำสำหรับนึ่งนะคะ ใส่ 2-3 ข้อนิ้ว น้ำนึ่งตั้งไว้ให้เดือดจัดๆแบบนี้นะคะ ก่อนนำหมั่นโถวขึ้นนึ่งค่ะ เราจะนึ่งไฟแรงเลยนะคะ ทั้งหมด 8 นาทีค่ะ เวลาการนึ่งขึ้นกับขนาดของลูกหมั่นโถวด้วยนะคะ ถ้าลูกใหญ่กว่านี้ก็อาจจะนึ่งนานกว่านี้หน่อยนะ พอเสร็จแล้วก็นำลงมาได้เลยค่ะ วิธีเก็บนะคะ พักไว้ให้เขาอุ่นหรือว่าเย็นค่ะ แล้วก็เก็บใส่กล่องปิดฝาให้สนิทนะคะนำเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ เวลาจะทานก็นำมาอุ่นทานนะคะ หอมนุ่มอร่อยเหมือนเดิมค่ะ สูตรนี้อร่อยและทำง่ายสุดๆเลยนะคะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันสูตรอยู่ในคอมเมนต์นะ ถ้าใครมีคำถามไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ